ประสบการณ์หลอนรีสอร์ทบนเกาะล้าน กระทู้นี้เป็นกระทู้แรกนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เรากับแฟนได้ไปเที่ยวเกาะล้านกัน แฟนได้ค้นหาที่พักจากเว็บไซต์หนึ่ง เราขอย่อชื่อที่พักว่า บี นะคะ ที่นี่น่าอยู่ ร่มรื่น มีสระว่ายน้ำด้วย ซึ่งห้องที่เราอยู่ อยู่ลึกสุดของที่พักเลย บรรยากาศภายในห้องค่อนข้างผิดหวังไม่สมกับราคา เพราะห้องก็ไม่ได้สวยอะไรมาก วิวก็ไม่มี แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะตั้งใจมาเที่ยวทะเล แค่มีห้องพักไว้อาบน้ำและนอนก็พอ เราก็ออกไปดำน้ำถ่ายรูปกันจนเหนื่อย พอตอนกลางคืนกลับมานอนด้วยความเพลีย เราก็ฝันค่ะ ฝันว่าแฟนปลุกเราเพราะเจอผี เราก็ลืมตาตื่นขึ้นมา อันนี้ยังอยู่ในฝันนะคะเห็น หัวผู้หญิงอยู่บนเพดาน ย้ำนะคะ ว่าเห็นแค่หัว เพราะตัวไม่มี ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดแบบช้ำเลือดช้ำหนองอะค่ะ ผมยาวสยาย น่ากลัวมาก แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเรา เขาอยู่นิ่งๆจ้องมองมาที่เรา ใบหน้าเขานิ่ง ไม่ได้โกรธหรือยิ้มให้ เราก็สะดุ้งตื่นค่ะ เหงื่อแตกเต็มตัว เรารีบปลุกแฟนเลยค่ะ ทีแรกก็ยังไม่อยากเล่าให้แฟนฟัง เพราะกลัวแฟนจะคิดมาก เลยแค่บอกไปว่าเขาไม่อยากนอนแล้ว ฝันร้าย ไม่กล้าหลับแล้ว กลัวฝันอีก เรากับแฟนเลยตกลงกันว่าจะนอนเล่นกันจนเช้า จำได้ว่าอมดูซิทคอมเรื่อง เป็นต่อกัน เพื่อให้ลืม และหายคิดมาก เราออกไปนั่งเล่นระเบียงจนพระอาทิตย์ขึ้น เริ่มมีแสงสว่างบ้างแล้ว แฟนเลยบอกให้เราเล่าที่เราฝันให้เขาฟัง แฟนก็ปลอบใจว่าเราอาจจะคิดมากกันไปเอง แต่ด้วยความเพลียจากการไปดำน้ำกันมา ก็เลยหลับไปอีกรอบตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ รู้ตัวอีกทีตอนได้ยินเสียงแฟนเราร้องอยู่ในลำคออือออยาวมาก เรารีบตื่นขึ้นมาปลุกแฟนทันที แฟนลืมตาขึ้นมามองเรา หน้าซีดและมองไปรอบๆห้อง เราเลยถามว่าเป็นอะไรแฟนบอกว่าเราโดนแล้วอะใจเรานี่สั่นไปหมดเลยค่ะ ตอนแรกแฟนไม่ยอมเล่าเพราะกลัวเรากลัวจนไม่กล้านอน แต่พอเราดูนาฬิกาแปดโมงเช้าแล้วค่ะ เราเลยบังคับให้แฟนเล่า เพราะไม่คิดจะนอนต่ออยู่แล้ว แฟนเราเล่าว่าในขณะที่แฟนหลับแฟนได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันอยู่ข้างหู พอแฟนเราตื่นขึ้นมา เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงเรา แฟนรีบลุกขึ้นมาจะปลุกเรา แต่ผู้หญิงคนนั้นหันมามองหน้าแฟน แล้วขึ้นมากดตัวแฟนให้นอน แล้วนั่งทับแฟนเราขยับตัวไม่ได้ ตะโกนก็ไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นใช้มือกดที่ไหล่แฟนไม่ให้ขยับ เหมือนผีอำอะค่ะ แต่แฟนบอกว่าไม่เห็นหน้า เพราะหัวของผู้หญิงที่คว่ำแฟน เลยหัวแฟนไปอีก แฟนเราดิ้นไปดิ้นมาจนหลุด แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไปค่ะ แต่เขาไม่ได้หายไปไหนไกลเลยค่ะ จุดพีคคือผู้หญิงคนนั้นมาขึ้นคร่อมเราแทนจ้า โอ้ยไม่รู้ว่าโชคดี หรือเปล่าที่หลับไม่รู้ตัว มิเช่นนั้นคงช็อกตายแน่ๆแฟนเราพยายามเรียกเราให้ตื่น แต่แฟนเราสะดุ้งตื่นแทนค่ะ เหมือนฝันซ้อนฝันอีกที ผู้หญิงผมยาวหายไปแล้วค่ะ แต่ยังไม่จบค่ะ ผู้หญิงผมสั้นมาแทนจ้า แฟนเราเจอหนักกว่าเรามาก สงสารนางเลย แฟนบอกว่าคราวนี้เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นประมาณบ่า ยืนอยู่ปลายเตียงของแฟนเราค่ะ อายุน่าจะมาประมาณ หนึ่งสามถึงหนึ่งสี่เขายืนนิ่งมาก แต่นิ่งได้ไม่นานเขามองมาที่แฟนเราแล้วทำท่ากระโดดขึ้นเตียงค่ะ ต้องเรียกว่ากระโจนเข้าใส่แฟนเราเลยแหละค่ะ แฟนเราตกใจ ตะโกนเรียกเราสุดเสียง จนเราได้ยิน แฟนบอกว่าตะโกนเรียกชื่อเรา แต่เราได้ยินแค่เสียง อือออเราเลยรีบปลุกแฟน มันพูดอะไรไม่ออกอะมันช็อก มันงง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย สุดท้ายเลยตัดสินใจกันออกไปกินอาหารเช้า เพราะไม่อยากอยู่ในห้องนี้แล้ว เราเดินออกมาจากห้องเพื่อออกไปกินข้าว เป็นจังหวะที่ห้องข้างๆเรา เก็บข้าวของออกจากที่พักพอดี คนดูแลก็ทักว่าทำไมถึงรีบออกจัง แต่พวกเขาไม่ได้ตอบอะไรค่ะ เพียงแต่ยิ้มอ่อนให้แล้วรีบเดินไปเลย เรากับแฟนนี่มองหน้ากันเลยค่ะ แต่เขาก็อาจจะรีบจริง ๆ ก็ได้ เรากินข้าวเสร็จก็รีบอาบน้ำออกไปทำบุญให้พวกเขาทันทีค่ะ บอกเลยว่ากลัวมากถึงขั้นจิตตก ตะโกนไม่ให้เขาตามออกมาจากห้อง ไม่ให้ตามขึ้นเรือ ไม่ให้ตามขึ้นรถกันเลยค่ะ ใครที่เคยเจอน่าจะเข้าใจความรู้สึกนะคะ มันปนโมโหเหมือนกันนะ ว่าทำไมต้องมาหลอกด้วย ตั้งใจจะมาพักผ่อนแท้ๆวันต่อมาเลยรีบกลับบ้านกันเลยค่ะ ไม่แวะอะไรแล้ว กลัว พวกเราไม่รู้หรอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เราอาจจะเพลียจนเกิดอาการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกกันว่าผีอำก็ได้ แต่พวกเราไปพักที่ไหนก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย อาจเป็นเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนอนก็ได้มั้ง สุดท้ายนี้ เรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาจะ discredit ที่พักนะคะ แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟัง และเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณที่อ่านจนจบนะคะ ขอขอบคุณที่มา โพสต์จังดอทคอม